ครับดูวิธีการ ตั้งเครื่อง CMIF35U นะครับ ให้ส่ง Line ได้นะครับ ส่งเป็น Easy Line นะ เข้าไปที่เมนูครับ จากนั้นก็ไปที่ การสื่อสาร จากนั้นเนี่ย IP อุปกรณ์เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ ของผมเป็น 10 นะ ส่วน Wi-Fi เนี่ย ผมจะไม่ได้ใช้นะ ผมจะใช้เป็น LAN ใครใช้ Wi-Fi ก็เปิด Wi-Fi ใครใช้ LAN ก็ใช้ LAN เนี่ย ตัวผมเลือกเป็น LAN นะ จากนั้น password เนี่ยของผมไม่มีไม่เป็นไร ใครจะตั้งก็ตั้งก็ได้ ส่วน DHCP เนี่ยของผมเปิดนะครับ ส่วนของใครจะ fix ไว้ก็ได้เหมือนกัน ไม่เป็นไร อันนี้ local port local port จะเป็น 5500 นะครับ ของเครื่องซีรีส์รุ่นซีรีส์ U 35U ตัวนี้ จากนั้นมาดู IP address IP address เนี่ย ของลูกค้าจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ของผมเป็น 144วง9อันนี้ วงแลนเขาแจกมาเองนะครับ เพราะว่าผมเปิด DHCP ตัวนี้ จากนั้น subnet mask เป็น 255 255 255 อันนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่เปลี่ยน Gateway ของผมอยู่วง 9 ใช้วง 1 ถูกแล้ว DNS ก็ตามที่เครือข่ายแจกมาเลย Real time Real time put เปิด จากนั้นตรงนี้เซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ให้เป็น 119.59.97.193 นะครับ ตามนี้เลย ต่อมา server port ให้เป็น 5055 นะ สองตัวนี้สำคัญนะครับ
วิ่งเหมือนกัน
ก็เป็นแค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึก เสร็จเรียบร้อย